หนูเอาแตงโมลูกหนึ่งจ้า
จ้า
ส้มหนูเลือกได้ไหม
เลือกได้จ้าเลือกได้เลย
หวานหวานเนาะ
แตงโมลูกนี้เนาะ
จ้า
อึ๊บ
เอาแค่นี้แหละจ้ะ
จ้า
หนูไม่มีเงินสดนะหนูโอนนะ
จ้าโอนโอนนู้นเลยจ้า
เท่าไหร่จ๊ะ
ทั้งหมดสองร้อยจ้า
สองร้อย โอนเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่จ้า อุ๊ยไอ้หนู เงินยังไม่เข้าเลยลูก
อ้าว เมื่อกี้หนูโอนไปแล้วนะจ๊ะ บัญชีชื่อว่าลุงทิวา เนี่ยจ้ะหนูโอนไปแล้ว
ไม่ใช่ป้าไม่ได้ชื่อลุงทิวาลุงทิวาใครเนี่ย
ลุงทิวานี่ไม่ใช่ชื่อป้าเหรอคะ
ไม่ใช่บัญชีป้าแล้วจ้าบัญชีป้าชื่อบัญชีกิ่งแก้ว
เดี๋ยวโอนใหม่ก็ได้จ้ะ มันก็ขึ้นว่าลุงทิวาอยู่ดีอะค่ะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่บัญชีป้าแล้ว
งั้นขอบัญชีป้าใหม่ก็ได้ค่ะ
จ้า ธกส หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก หกห้าสี่ เจ็ดแปดเก้าจ้า กิ่งแก้วโคกคูณ
สองร้อย เรียบร้อยค่ะ
จ้ากิ่งแก้ว
เข้าไหม
เข้าแล้วจ้านี่กิ่งแก้ว
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบใจจ้าวันหลังมาใหม่นะ
ขายของยังไงให้ได้กำไรสองเท่านะ
<laughs> ฉลาด <laughs> นี่นางหนูแบมเองนี่โผล่มาเร็วจริงเลยนะฮะ มาเอาค่าจ้างใช่ไหม
ขอบคุณนะจ๊ะแม่แก้ว
วันหลังมาช่วยทำงานใหม่นะ
จ้าไปละบ๊ายบาย
รวย
ป้า ป้าเป็นชื่อบัญชีเหรอครับ
ไม่ได้เปลี่ยน
แต่ชื่อบัญชีนี้มันไม่ใช่ชื่อป้านะครับ ผมมาซื้อบ่อย ผมจำได้ หรือ เป็นชื่อบัญชีของหลานป้าหรือเปล่าครับ
โอ้ใช่ บัญชีหลาน
โอเค
จ้ะบัญชีหลานไป คนเลย
เรียบร้อยครับ
จ้ะ ขอบใจนะ
ครับ
ป้าแก้ว ทำไมรอบนี้ไม่เห็นมีเงินเข้าเลยอ่ะ
โอ้ย ก็สงสัยหนุ่มนั่นรู้ทันนะดิ เปลี่ยนแผนใหม่แล้วมั้ง
อ่า งั้นเอางี้ดีไหม หนูว่าเปลี่ยนเป็น คิว อาร์ code น่าจะได้เงินมากกว่า
เหรอ ก็ได้ เฮ้ยอดได้สองต่อ
นี่จ้ะ ขอให้เฮงๆนะป้าแก้ว
เออนี่นี่ มาจ้าสมหวานหวานมังคุดหวานหวานมาจ้า
เอามังคุดค่ะ
มังคุดนะมังคุดวันนี้วันนี้หวานหวานหวานมันมากหวานมากหวาน
เอาหมดเลยนะคะ
โอ้ยหมดเลยเอาไปจ้าเอาไปจ้าเอาไปกินเลยลูกไป
เท่าไหร่คะ
ร้อยหนึ่งจ้า
โอนแล้วนะคะ
จ้านี่จ้า อีหนู เงินยังไม่เข้าเลยลูก
งั้น เดี๋ยวหนูลองโอนอีกรอบก็ได้ค่ะ
จ้าโอนอีกรอบเลยโอนหลายหลายรอบก็ได้ โอนได้ไหม
หนึ่งร้อยนะคะ
จ้าป้าขอดูสลิปด้วยนะ
นี่ค่ะ
ใครอ่ะ ไม่ใช่บัญชีป้าแล้วอันนั้นนะป้าไม่ได้ชื่อนั้น
เอ้า หนูก็โอนตาม คิว อาร์ code ที่ป้าวางไว้ตรงนี้ไงคะ
โอ๊ยอันนั้นไม่ใช่แล้วอันเนี้ยโอ๊ยไม่ใช่ของป้าเลยเนี่ยใครเอามาวางเนียนวางหน้าร้านนี่ของป้าอันนี้ต่างหาก
โอ้
สงสัยจะมิจฉาชีพมันชอบเนียนเอามาวางหน้าร้านเนี่ยโอ๊ยแย่จังเลยอีหนูโอนค่าผลไม้ให้ป้าเลยป้ายังไม่ได้เงินเลย
ก็ได้ค่ะ
จ้า ร้อยหนึ่ง
โอนแล้วนะคะ
จ้า ขอบใจนะเงินเข้าแล้วจ้า ขอบใจมากนะจ๊ะ
ป้าแก้วเงินเข้ารัวๆเลยอะอุ้ย
ก็เออนะสินางหนูแบมแผนเองเนี่ยมันแจ่มแมวจริงๆเลยโว้ยเอ้ย
เฮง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 
รวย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 แตงโมหวานหวานใครจะซื้ออีกไหมจ๊ะ อ่ะแตงโมหวานหวานหนึ่งร้อยจ้า
จ้า เอ้า ป้าเปลี่ยนจากเลขเป็นสแกนแล้วเหรอจ๊ะ ง่ายดีจ้ะ เรียบร้อยจ้า
จ้าขอบใจนะ อ้าว อีหนู หนูเงินยังไม่เข้าเลย อีหนู รอด้วย หนูหนูเดี๋ยวก่อนหนู
จ๊ะ
หนู เมื่อกี้โอนตังมาจริงปะเนี่ยเงินไม่เห็นเข้าบัญชีป้าเลยอะป้าขอดูสลิปหน่อยนะ
จ้ะหนูโอนแล้วนะจ๊ะนี่จ้ะ
อ่า ไม่ใช่บัญชีป้านี่ หนู ตั้งใจโกงกันปะเนี่ยไม่ใช่บัญชีป้าเลยโอ๊ยแม่ค้าเอ้ยเจ้าค่ะเอ้ยเจ้าค่ะเอ้ยมาดูหน้าคนโกงแล้วมันซื้อของไม่ยอมจ่ายเงินคนแก
ป้า
่
เหรอคะ โอ้โห คุณ นี่ไปโกงแม่ค้าเขาแบบนี้ได้ไง แบบนี้รับไม่ได้ ฉันต้องถ่ายประจานเท่านั้น
อาจารย์เลย
คุณฉันไม่ได้โกงจริงๆนะจ๊ะฉันโอนแล้วจ้ะแต่ว่ามันน่าจะผิดบัญชีนะจ๊ะงั้นเดี๋ยวฉันโอนอีกรอบนะ
อ๋อรีบๆโอนเลยงั้นแจ้งตำรวจจริงด้วย
เดี๋ยวก่อนครับ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
คุณมาพอดีเลยฉันจะบอกอะไรให้ ผู้หญิงคนเนี้ยเขาโกงเงินแม่ค้า โอ้โห สงสารคนทำมาหากินไหมล่ะ อากาศก็ร้อนเนี่ยยังจะโกงเขาอีก
ฉันไม่ได้โกงนะจ๊ะฉันโอนแล้วจริงๆอะแต่ว่าเลขบัญชีเนี่ยมันเป็นเลขบัญชีของใครก็ไม่รู้อะ
ก็ไหนล่ะบอกจะโอนให้ใหม่ก็โอนมาเลยสิ เดี๋ยวก็แจ้งตำรวจจริงๆซะนี่
จ้ะใจเย็นก่อนนะจ๊ะป้า
ป้าครับ ไม่ต้องแจ้งตำรวจหรอก เพราะว่าผมแจ้งตำรวจแล้ว
เหรอ
อืม
ไปครับ ไปโรงพัก
ไปไหน ไปไหนจับฉันทำไมเนี่ยฮะโอ๊ยพ่อหนุ่มจะแจ้งตำรวจมาจับป้าทำไมป้าไม่ได้ทำอะไรผิดเลยโน่นไปจับคนโกงโน่น
ป้า ผมรู้ผมเห็นนะ ผมอุตส่าห์เห็นป้าขายของอากาศร้อนๆ ผมก็เลยอยากช่วย อยากอุดหนุน แต่ผมไม่คิดเลยนะ ว่าป้าจะเป็นคนขี้โกงแบบเนี้ย
แผนเองเนี่ยมันแจ่มแมวจริงๆเลยเว้ยไอ้
เฮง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 
รวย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 แตงโมหวานหวานใครจะซื้ออีกไหมจ๊ะ
คุณตำรวจครับ จับป้าคนนี้เข้าคุกไปได้เลย
เออเออฉันไม่ได้โกงนะ
ไม่ต้องแก้ตัวครับป้า ทางตำรวจเขามีหลักฐานหมดแล้วครับ
ฮะ
ว่าป้าโกงลูกค้าที่มาซื้อผลไม้ด้วยการให้เลขบัญชีผิดๆแล้วให้ลูกค้าโอนสองรอบ คุณด้วยครับ ข้อหาสมรู้ร่วมคิด ไปโรงพัก
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวอะไรด้วยนะป้าเขาโกงเอง
ไอ้ตำรวจไอ้ตำรวจมึงมีหลักฐานอะไรวะฮะมีหลักฐานอะไรบอกกูมา
ฉันไม่คิดเลยนะคะ ว่าป้าที่ฉันซื้อผลไม้ทุกวันเขาจะโกงฉันได้อะ คนสมัยนี้นี่ไว้ใจไม่ได้จริงๆอะค่ะ
เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันมาทุกรูปแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก หรือว่าคนแก่ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องระวังกันให้มากๆครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วย
ไม่เป็นไรครับ